โอเคครับ พูดถึง deck ที่เราจะมาเล่นวันนี้หน่อยนะครับผมก็คือ
อืม
deck Lapras นะครับผมบวกกับ Engine Butterfree นะครับในการ heal นะแล้วก็ติดอาร์ติคุโนไว้ตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมตั้งแต่ test มารู้สึกว่า basic ควรที่จะอยู่ประมาณ ห้า ใบนะครับผมจะรู้สึกอุ่นใจมากกว่านะมีตัวตีนะไม่งั้นบางทีเนี่ยมันจะ ตัวตีมีแค่ตัวเดียวแล้วมันไม่ไม่ขึ้นทั้งเกมเลยก็มีนะครับผมขึ้นแค่ตัวตีแค่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้เราอยากจะออกมาตีสักสองตัวนะอีกอย่างหนึ่งก็คืออาร์ติคุโนเนี่ยใช้แค่สอง Energy ในการตีนะครับผมส่วน Lapras เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเราเอามา ตีช่วง late game เนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับ Butterfree ครับก็ตามสไตล์นะครับผมใส่ใส่เป็นสอง หนึ่ง หนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าเราอยากที่จะ search เนี่ยไม่เกินสองครั้งเท่าไหร่นะครับผมในกรณีที่พวก Pokemon ธาตุพืชของเรานอกจากแคตเตอร์ปี้ตัวแรกเนี่ย กรณีที่ออกมาแล้วอีกหนึ่งตัวเนี่ยเรา search สองครั้งเราจะ full ทันทีนะครับผมเพื่อไม่ให้อ่าโอกาสการ search brick สักเท่าไหร่นะผมจะใส่เท่านี้พอนะผมเพราะโดยปกติแล้วตัวแรกที่เราจะเอามา search เนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็น่าจะโดนตีตายอยู่แล้วนะผมเพราะเลือดแค่ห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะได้ตั้ง Butterfree แค่ตัวเดียวนะครับผมฉะนั้นเราก็จะใส่เป็น engine เท่านี้ potion นะครับผมใส่เต็มนะฮะแน่นอนอยู่แล้วครับ Lapras เรายื้อได้นะผม X Speed นะครับผมมาใช้สำหรับช็อตที่เราจะสับเปลี่ยน นะครับผมเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นไปแทนนะครับผมสำหรับ Lapras ที่มีค่าหนีค่อนข้างเยอะหรือว่าจะมาหนีฟีเซอร์ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในการ save Energy ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ โปเกบอลใส่เต็มอยู่แล้วนะครับเลก้าผมใส่ใบเดียวนะครับผมแล้วก็ Professor Research สองใบ นะครับผมมิสตี้สองใบแล้วก็ซาบีน่านะผมช่วย control ในระดับหนึ่งเลยนะฮะและยิ่งเล่นกับฟิเซอร์ด้วยนะครับผมก็ใส่สองใบนะครับบางช็อตเราต้องการยื้อเกมนะต้องลากเขาขึ้นมาแขวนสักนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าเจอ อ่า เราตีแบบว่าไม่ค่อย one hit เท่าไหร่นะครับผมหรือว่าเจอปรับปัดเศษตลอดเลยใส่เป็นจิโอนี่มาเสริมๆก็ดีเหมือนกัน นะครับผมเดี๋ยว deck จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
ไปเลย
อืม นี่ไงเจอละ โอเคครับ เริ่มก่อนมือก็โอเคนะ
ไม่แย่เลยดีด้วยดีมากๆมีบอลสองใบ
แต่อยู่ที่ว่า อยู่อยู่ที่ว่าเจอ deck อะไรว้าว
มิวทู
ชักเย ชักเย
เกมตึงนะมิวทูเนี่ย แต่เขาตีแรงด้วย
ทีเดียวตุย
เราจะใช้สุดโกง
สุดโกงละ
มิสตี้มิสตี้สามที่แล้วเราก็ชนะเลยแน่นอนโหตึง
ไปเลย เออ หนึ่งหัวมันไม่พอดิ เจอเด็กเนี้ย เจอเด็กนี้ตั้งหลายหัว ไม่นะ
เอ้ยเขาตึง
มันโดนทีเดียวตายอะ Engine Heal เราไม่ช่วยไง เรื่องของเรื่อง จั่วกันจั่วจั่วหาของ มาแล้ว ต้องหวังว่าเขาจะเซต ตัวของเราไม่ได้ เซตไม่ได้ด้วย โอเคเลย อืม ลงไปเผื่อโดน red card นะ เอื้อ ไม่เป็นไรเราได้แล้วตัวหนึ่ง เราตีเลย
แปดสิบหิวยี่สิบ
ปึ๊บ อ่า
จะเหนื่อยละเลยโดนอีกฮิตหนึ่งตายเลยเหนื่อยละ อ่ะผมหิวสู้
คิวสู้ แบบนี้เราเหนื่อยแทน เอ้าเขาไม่ติดข้างหลังแฮะ แปลกๆ เราก็ จั่วหาความฝันต่อ ปึ๊บปึ๊บยังไม่มานะบัตเตอร์อ่าเมตาพอด คิว ครึ่ง คือถ้าเขาติดจี้ตัวหลังเนี่ย คือเรารอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โปเกบอลด้วย แบบนี้เขาไม่มีร่างพัฒนานี่เรามีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับ อืมเขาไปฟาร์มตัวหลัง
เลดการ์ดไหมน่าสนใจนะมือเยอะดี
ความจริงอะไม่ไม่ค่อยอยาก rest card เขาเท่าไหร่เพราะว่าคือตอนเนี้ยเขายังไม่มีร่างพัฒนาเขาถ้าเขาพัฒนาร่างเราค่อย rest card ให้ร่างเขาผมเดาว่าบนมือเขาน่าจะมีร่างพัฒนาอ่าร่างร่างเซอร์ไนท์เลยอะ แต่ว่าไม่มีร่างร่างหนึ่ง
อืม
คือถ้าเขาจั่วได้ร่างหนึ่งอะเราค่อย
อ่า
rest card ดีกว่า ผม
โอเคเขายังมีเคอเรียที่ว่างั้นอืม
ใช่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  มันจะตีสมมติเขาขึ้นมาตีห้าสิบเรา potion เราจะไม่โดนห้าสิบนะ เราจะไม่โดนน็อกเอาท์ทีเดียว อืม เพราะเราจะเป็นเจ็ดสิบ นะครับ
นำไปก่อนที่สองสองพอยต์
ใช่ แล้วคราวนี้ คราวนี้พอเขาเอาขึ้นมา ยังไงตัวตัวนี้ก็ยังพัฒนาพัฒนาเต็มที่เป็นแค่เคอเรียแล้วก็มิวทูหมดไปแล้วหนึ่งตัว คิดว่าไม่น่าจะมี อี เอ็กซ์ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เราจะ one hit เค โอ สูงมาก เรามีซาบีน่าอยู่นะ อืม น่าจะได้แล้ว เราก็ rest guard ครับซะ เนี่ยแปดสิบพอดีเป๊ะ โอ้ เราโดนก่อน no no อึบอึบอ่ายังมีซับ โอ้โห ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ โอเค โอเค มัน
อยากได้กี่ใบอย่างนั้นเหรอสบิน่าของนายน่ะ
อืม เขาให้ใช้ใบหลูนะครับ <laughs> โอเค โอ้เมตาพอร์ตเพิ่งจะมา แปลงร่างซะหน่อย ดัจจี้ แล้วก็ เอาขึ้นมาสีเอารีบเลยเหรอ รีบเลยเหรอ
ผมไม่เลือกขึ้นมาเหรอยังไง
เขาน่าจะกดรีบไปเลยนะครับ
อ่ะมาละ
ไม่เป็นไร ก็มันตัวเกมมันจะ auto ขึ้นมาให้ครับ นี่เรียบร้อยนะครับ คือความจริง deck แพ้มิวทูมากๆเลยนะ เพราะว่า one hit โดน one hit เค โอ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยเขาความจริงเขาใช้พอๆกับเราในการตั้งบ้านนะ แต่ว่า อ่า เกมนี้เขาตั้งเซอร์ไนไม่ได้นะครับ ก็เลยจบไปนะครับผมไปก่อน มือแรกไม่มีลาปานะครับ เราไปก่อนโดยถือว่าค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง ที่ไฟฟ้า
อืมตัวหางเดียว
โอ้โห
อืม
โอ้โห แล้วมันจั่วไปที่เราจะต้องเสิร์ชขึ้นมา นี่หนัก
ที่ดักกันเนี่ย
หนักอยู่ อื้อหือดนตรีหกสิบแตกกันเนี่ย รีเด็กมาก่อน
อืม ยี่ไฟฟ้านะ
อืม ก็เลยเลยใช้ซาบิน่าไง
ยังรอดอยู่
เพราะมันเป็นจี้ไฟฟ้า คือผมผมกลัวว่าเขาจะไม่แปลงร่างเป็นตัว อี เอ็กซ์ ก็ตีทีเดียวตายชัวร์ๆแต่จี้ไฟฟ้าก็เลยแบบโอเค ยังได้เล่นต่ออีกหนึ่ง turn นะ <laughs> ไม่แน่ใจเขาจะใส่ engine โอ้โห มันจะไม่มีอะไรออกมาเล่นจริงเหรอเนี่ย ขอร้องละ เอาอะไรไว้ผมเล่นเถอะครับ พี่ทอยก้อยไปก่อนได้ไหม ถอดก้อยไปก่อนได้ไหม โอเค มีโอกาสได้เล่นอีก อีก turn หนึ่ง
ชึบ
เอ้ย นี่ไง
เฮ้ย
เย้ เย้
รอดแล้ว
ใช่รอดแล้ว โอ้โห แปลงร่าง มิสซี่
สองหัว
หนึ่งหัว สองหัว อือหือ เป๊ะจัดเลยผมบอกเลยนะ ตอนเนี้ย ไป X
หนี
X Speed โอ้โห อยู่ๆก็เก่งขึ้นมาเลยอะจากตะกี้แบบ จากตะกี้อ่อนจัดอะอยู่ๆก็เก่งขึ้นมาเลย
เป็นฟรีอยู่เล่นไหม
อืมอยู่เล่นไปก่อนก็ได้ เผื่อเขา
อืม ไหนๆก็มันก็กดได้ทีละครั้งอะนะ
อืม กด ก็กดไปซะหน่อย ตี Bubble Drain แปดสิบไปก่อน ต้องมาดูทีว่าเขามีฮิวไหม เหมือนเขาจะเล่นเป็น พืช ผสมสถานะนะ เพราะว่าตัวเวนโนมอด เอามาทำพิษ แล้วก็ตัววิกิพับเอามาหลับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าไฟฟ้าเขาใส่มาสำหรับ engine อะไร ถ้าเขาตีมาแค่สี่สิบเขาจะตีไม่เข้าเรานะครับ โอเค อันนี้เข้าอยู่นะครับ แปดสิบ เพื่อ เราก็
อาจารย์
จั่วนะครับ หาอีกตัวหนึ่งนะครับ ชึบชึบไม่ได้นะ
เด็ดขาดได้แล้วมั้งสักใบหนึ่ง
เด็ดการ์ดเข้าไปก่อน เราไม่เจอก็ต้อง ต้องฮิวไหมนะ potion ก่อน ไปฮิวก่อน ปุ๊บ ติดไว้เผื่อหนีนะครับ แล้วก็คิดก่อนนะ เอ่อ จึ๊บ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 สี่สิบแปดสิบ ฮิวยี่สิบ ไม่น่าจะมีอะไรตีตาย ฉะนั้นยังไม่ใช้เนาะ potion เก็บไปก่อนนะครับ ไม่มี damage บวกยี่สิบนะ ชึบ อ่า ที่มันน่ากลัวตอนนี้จะเป็นตีหลับมากกว่านะครับ ถ้าเราโดนสถานะหลับนี่ แอบ แอบ แอบตึงนะ แอบตึง ต้องไม่หลับ ถ้าหลับ ถ้าหลับ ตุย โอ้โห ทอยเก่ง
ตุยเลย
ตานี้ทอยเก่งนะครับ ตานี้ทอยเก่ง
สปีน่าด้วยโอ้โหสุดจัด
เออ โห มีครบแทบทุกอย่างเลย คิวไปก่อนนะ จัดแบบ
อืม
เต็มแม็กไปเลย
กดแล้วฟรีฮิวฮิวเลยอีกอะฮิวเลยรัว
อืม ใช่ ฮิว ฮิว
ๆคือเก่าเท่าเดิมร้อยหนึ่งไม่ได้ละ <laughs> นี่ เก่งเกินเก่งเกิน
เผื่อเราเผื่อเราต้องหนีนะครับ
นี่แน่
โอเค กลับมาอยู่ที่ร้อยหนึ่ง แบกเด็กครับ Lapras carry ตานี้ถือว่าเราดวงดีมากๆเลยในการทอยเหรียญนะ
เดี๋ยวเขาจะกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็มาตีหลับอีกอะ
ใช่ ต้องมานั่งลุ้นตรงนี้ เขาต้องหนีแหละ การ์ดในเด็กเราเหลือ สามใบ เป็นอะไรมั่ง อืม เป็นมิสตี้ เป็นโปเกบอล
เวลาปาด
แล้วก็ Lapras เปอร์เซ็นต์สูงมากที่เราจะได้อีกตัวมาสำรองนะ ในกรณีที่หลับเราก็ต้อง เอามาสำรองให้ได้
นี่
โอ้โหแต่ไม่หลับเลยวะ
ตาแข็งไงตอนนี้ตาแข็ง
แต่ฮิวไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ หกสิบไม่มีประโยชน์
ตักไว้ก่อนก็ได้มั้งหรือว่าไง
อืม ต้องฝากไว้ละ
ทำอะไรได้นี่เนี่ย
แล้วก็ต้องไปลุ้นกับเขา
อาจจะตีน็อกเลยก็ได้มั้งอืม
ลุ้นเนี่ยเราทอยเราจดได้มิสตี้เป้าเลยหนึ่ง คือเราห้ามเอา ไอ้นี่ขึ้นนะ อืม
ขึ้นไปก็หนีได้ดีปะหรือว่ายังไงแล้วแต่นะ
ไม่ หมายถึงแคตเตอร์ปี้เราห้ามเอาขึ้นแต่ว่าคือมันมันลุ้นทอยหลับอยู่ดีครับ
อืม อืม
มันมันเท่ากันมันลุ้นทอยหลับเหมือนกัน คือยังไงหลับเราก็หนีไม่ได้นะ อึ๊บ
อ่ะ นี่ไง แต่เรามาลุ้นลุ้นเวสทีอีกทีนึง
ถ้าได้หัวก็โอ้โห โอเคโอเค
โอ้ย
มัน ถือถือว่าตานี้ดวงดีไปเยอะแล้วนะ เดินการไปซะหน่อย สิบหกสิบ
ก็ต้องวัดดวงหน่อยหนึ่ง
แปด
กับหลับ
เหลือหกสิบยี่สิบความจริงใช้ potion เกินไปครั้งหนึ่ง potion อะความจริงต้องเก็บไว้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตะกี้เนี่ย damage มัน ไม่ได้ขนาดนั้นอะแบบที่คำนวณ damage ไว้ควรเก็บ potion ไว้ใช้อีกรอบหนึ่งก็คือให้เขาตีมาแล้วก็ใช้ potion แล้วก็ตามด้วยอันนี้ โอ้นี่เขาน่าจะ potion ครบนะ ใช้ไปแล้วนี่หว่า โอ้หนี เอ้า ทำไมมางี้ ทาแปลกเฉยเลย
กลัวโดนน็อกเธอหน้ามั่งอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่เออแล้วแต่เขา
คนเราดวงดีเราดวงดีทอยหลับตื่นตลอดไง
ไม่แต่คือถ้าทำถ้าทำอย่างนี้มัน มันจะแย่กว่านะ <laughs> มันจะไม่ชนะเอานะ เนี่ยตีมาสามสิบนี่ไม่ไม่มีผลเลยนะ แล้วก็ฮิวคืนนะครับ แล้วเราก็ตีสู้ ปึ้งเนี่ยมันก็จะเต็มเหมือนเดิมแล้วเขาต้องกว่าจะหนีได้ต้องใช้อีก
นี่ นี่ยากใช่นี่ยากละ
สองอืม X speed อะต้อง X speed สองเอ้ยต้อง X speed อันหนึ่ง แล้วเอาอันนี้ขึ้นมาคือมันไม่มีผลไงสำหรับผมก็คือมันยังไงก็ต้องเอานี้มาตีหลับอยู่ดีอะ เอาแล้วเขาตีเลยด้วย อ่ะหัว หัว อ่ะหกสิบ อืม ตีคืนนะ คือความจริงเขาน่าจะเอานี้นะ เราเล่นพลาดไปนิดนึงนะครับแต่เขาน่าจะตีวัดไปเลยเพราะว่าถ้าอย่างนี้มัน หกสิบสองรอบผมก็ไม่ไม่หมดสภาพไง มันลุ้นเยอะกว่าเยอะเลยอันนี้แปลกๆมาครับดูซิว่าเราจะเจอเด็กธาตุอะไรก่อนเริ่มที่ตรงนี้ก่อน ไปหลังด้วยถือว่าดีสำหรับเรานะครับ และธาตุจิตอีกแล้ว แล้วเปิดมาเป็นอาร์ติคุโน่ด้วย อ่าเป็น อืมอาราคาซาม โอ้มิสตี้เยอะซะด้วย วันนี้เราดวงดีแค่ไหน วันนี้คุณดวงดีแล้วหรือยัง
ปึ๊บ
ไม่ดีครับผม
อืม
วันนี้ดวงไม่ค่อยดี เอื้อ ผ่านไปก่อน ขอเพราะว่าถ้าถ้าขึ้นเป็นอาร์ติโคโนความจริงขอหัวเดียวก็ได้นะได้ตีเลยก็ถือว่านำแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ตีก็ตึงๆหน่อย เราเจอเด็กอาราคาซามนะครับยังไง Energy เราจะไปคาอยู่ที่ สี่จี แน่นอนนะครับ แปลงร่างมาแล้วแต่ว่ายังไงเขาใช้เวลาเพิ่มอีกสาม turn ในการติด Energy นะ วันนี้ดวงดีแล้วหรือยัง
จึ๊บนี่ดวงดีหน่อยหนึ่งจี้สองจี้สามจี้
ไม่ไม่น่าติดจี้ก่อนเลย <laughs> เล่นพลาดเลยมีห้าจี้เลย โอ้โห
สี่แปดสิบ
แต่หวดหมดนะครับไล่หวดไล่หวด ยังไงเขาก็จะจี้ไม่ทันเรานะครับผม ถ้าช็อตนี้เราซาบิน่าเลยนะ เราลากเขามาขึ้นมาแขวนก่อนเลยนะ มันหนีสอง นะครับผม อืม หมดไป ปึ้ง เลือดเขาจะไปอยู่ range แปดสิบพอดีนะครับ แปดสิบหรือต่ำกว่าเนี่ยเราจะได้ตีเขาอีกทีตายนะ เพราะเราต้องเก็บสาม point นะครับผม อ่ะ ยอมเลย นะครับอันนี้รวดเร็วนะ อาร์ติโคโนแบกต้นเกม โอเคครับ ช่วงสรุปสักนิดนึงนะครับผมมันสำหรับตัว deck Lapras เนี่ยมันจะมีที่ผมไป test เนี่ยเวอร์ชันที่มีและไม่มีอาร์ติคุโนด้วย นะครับผม ซึ่งความจริงแล้วอาร์ติคุโนถ้าขึ้นต้นเกมก็ถือว่าดีนะครับผม เพราะว่าสอง turn เนาะพี่ท็อปตีได้เลย
ใช่ ถ้ามีมิสทรีก็ turn แรกได้ถ้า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 จูดี
อืม ในกรณีที่มิสตี้แล้วเราไปหลังเนี่ย ขอติดจี้เดียวก็ได้ คือถ้าได้ขวดก่อน สี่สิบ ก็ถือว่าเขาแรงแล้วเนาะ ในส่วนของ Lapras เนี่ยพอเป็น เพราะว่าถ้าถ้ากลับกันถ้าเป็น Lapras เนี่ย ต้องขอ ใน turn แรกนะผมที่เราไปหลังเนี่ยต้องขอหัวสองทีน่าถึงจะได้ตีก่อน นะครับผมถึงแม้ damage จะมีไอ้นี่กันบ้างนะผมแต่ส่วนตัวแล้วอาร์ติคูโน่เนี่ยขึ้นต้นเกมแล้วดีกว่า นะครับผม ในส่วนของ Engine Heal ของ Butterfree นะครับผมก็ มีได้เห็นได้ใช้ อยู่ในบางช็อตที่แบบว่าอ่าอย่างเกมที่เราเจอ deck หลับเนาะพี่ท็อป ก็จะเห็นว่าแบบพอเขาสับเปลี่ยนเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาตีกลายเป็นแบบว่า
ใช่
เออตีไม่เข้าเลย นะครับผม เพราะว่าตัว Lapras heal ยี่สิบ Butterfree heal อีกยี่สิบ แล้วไหนจะมีตัว potion อีกนะครับผมมาช่วยยื้อเกมได้ดีช่วง late game ถ้าเขา damage แบบ damage กลางไม่หนักมากนะครับผมก็จะตีเรา ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมแต่ว่าถ้าเจอ deck one one hit เค โอ นะครับผมอย่างอ่า deck ตัวของชาริซาร์หรือว่าจะเป็นตัวของอ่า มิวทูเนี่ยก็ถือว่ายากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าจะงาน deck จำพวกนี้ นะครับจำเป็นที่จะต้องเล่นเกมให้ได้นะครับผมถ้าจะงัดกับ deck ที่เป็น one hit เค โอ เนาะ ซึ่งส่วนตัวแล้วก็เป็น deck เล่นสนุกสนุกเฉยๆนะครับผมไม่ได้เป็น competitive deck นะครับผมส่วนตัวมองว่าถ้าหากว่าเล่น deck นี้ถ้าแบบอยากเน้นชนะจริงๆ เราไปเล่นอ่า เน้นที่อาร์ติคูโนกับสตาร์มี่น่าจะ <laughs> น่าจะตึงกว่าเนาะพี่ทอมเนาะ
ใช่แรงกว่าสตาร์มี่ดีกว่าเยอะเลยครับมัน base damage เก้าสิบเนาะแล้วก็หนีฟรีด้วย
ใช่ มันจะสามารถที่จะเคาน์เตอร์ได้กับหลายๆ deck เนาะก็อันนี้ก็เป็น deck สนุกสนุกมากกว่า นะครับผมประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้ากับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ